แต่พุทธเนี่ยดูเรียบๆไม่ได้เด่น แต่เป็นอาคารลอยตัวแล้วเปิดให้เป็นและเจาะเลยปกติถ้ำโดยทั่วไปจะเจาะจากหน้าถ้ำเข้ามา แต่ที่นี่เนี่ยเจาะจากหลังถ้ำได้ยินลงมา ก็วันหนึ่งก็ไปตามความเดือดร้อนของชาวบ้านก็เดือดร้อน ในความเชื่อมหายานก็ถือว่าพระพุทธเจ้าทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตเนี่ยใช้คำว่ามีมากมาย มากกว่าเม็ดทรายใน มหาคงคานทีหรือมหาสมุทรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ามากมายมากกว่าเม็ดทรายในมหาคงคานทีก็เพราะว่า ความหมายของมันก็คือพระพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันอนาคตที่จะมาตรัสรู้เนี่ย
มากต่อมาก
มันนับไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นงานแกะสลักงานประติมากรรมหรือว่าจิตรกรรมเนี่ยของพุทธแบบมหายานวัชรยานเนี่ยมักจะนิยมแกะสลักพระพุทธเจ้าจำนวนมาก มหายานแต่ว่าถ้ำนี้จะสมบูรณ์ที่สุด
ท่านผู้ชมครับ เราเดินทางมาถึง EP ที่ 9 แล้วนะครับ และเรายังได้สำรวจถ้ำทางพระพุทธศาสนาตั้งแต่ถ้ำหมายเลข 1 จนมาถึงถ้ำหมายเลข 6 ใน EP ที่ผ่านมาครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่ถ้ำหมายเลข 7 ไม่ได้เปิดให้เราได้เข้าชม และปิดไว้เป็นเวลานานแล้วครับ จึงทำได้เพียงเก็บภาพจากภายนอก และหลังจากนั้นเรายังได้ไปสำรวจต่อที่ถ้ำหมายเลข 8 ซึ่งเป็นวิหารถ้ำที่มีความพิเศษตรงที่สามารถเดินเวียนประทักษิณรอบๆพระพุทธปฏิมาได้ครับ เรื่องราวของถ้ำหมายเลข 7 และหมายเลข 8 จะเป็นอย่างไร เชิญท่านติดตามรับชมครับ
ตอนนี้เราเดินลงมาถึงถ้ำหมายเลข7นะครับแต่ว่าเสียดายว่าตั้งแต่ผมมาอยู่ที่ รัฐมหาราชตะหรือว่าที่ถ้ำอาจันตาลอล่าเนี่ย
อืม
ก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้เข้าไปด้านในถ้ำหมายเลข7เลยเพราะว่าถ้ำหมายเลข 7เนี่ยเป็น
ก็ปิด
ถือว่าเป็นถ้ำวิหารนะครับเป็นกุฏิจริงๆก็ถือว่าเป็นถ้ำใหญ่นะครับเพราะว่าจากที่ได้ มองเข้าไปนะครับมองเข้าไปด้านในเนี่ยเดี๋ยวจะให้กล้องเนี่ยส่องเข้าไปด้านในคือจากที่ ได้มองเข้าไปดูในถ้ำแล้วเนี่ยก็เห็นว่าเป็นถ้ำใหญ่แต่ว่าเนื่องจากว่า มันมีกลิ่นของ
ค้างคาว
ค้างคาวแล้วก็ถ้ำเนี่ยอาจจะยังบูรณะไม่สมบูรณ์เขาก็ อาจจะงบประมาณนะครับทางราชการอาจจะยังมีงบประมาณไม่เพียงพอในการบูรณะให้มันสมบูรณ์แบบนะครับเนื่องจากว่ายังบูรณะไม่สมบูรณ์หรืออาจจะมีปัญหาบางประการเนี่ยเขาก็เลยยังไม่เปิดให้เข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกถ้ำหนึ่งนะ ซึ่งมีความสำคัญแหละครับทุกถ้ำอ่ะจริงๆก็ถือว่ามีความสำคัญหมดอ่ะแต่ว่าบางถ้ำเนี่ย ก็ถือว่ายังไม่เปิดให้เข้าชมนะครับเราก็ชมจากภายนอกนะครับส่งจิตส่งใจเข้าไปชมได้เพราะว่าถ้ำเนี่ยเขามี ไม้แล้วก็มีกรงลวด กรงเหล็กเนี่ยนะมากั้นเอาไว้จริงๆเขากั้นจริงๆเขากั้นพวก
ครับ ที่
โจรขโมยด้วยแล้วก็กั้นพวก นกพวก ที่สำคัญเลยคือพวกค้างคาวนะครับพวกค้างคาว
ครับ อาจารย์ข้างบนนู้นเป็นถ้ำหมายเลข 6 ข้างล่างนี่เป็นเลข 7ทีนี้มันก็เลยเป็นเหมือน2ชั้นใช่ไหมแล้วมันก็มีเลข9อยู่ข้างบนนี่ตรงข้างล่างนี่ก็เป็นเลข8
อะไรเลข6 ครับ 7นะครับ ครับ เลข9 อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเลข8ด้านล่างจะเป็นเลข 8ข้างบนจะเป็นเลข9
เมื่อกี้เราลงมาจากนู้นแล้ว อ๋อครับ ทีนี้เราดูเลข8 เลย
ตรงนี้เลข8
มันต่อเนื่องกันเลยเพราะว่าอยู่ด้านล่าง
อ๋อ
ล่างของเลข9ใช่ไหม
กองตามแล้ว
แล้วตอนนี้มาอยู่ถ้ำหมายเลข8แล้ว
จริงๆเขาจะนับตรงข้างบนนู้นนะครับถ้ำข้างบนนู้นเป็นหมายเลข6 แล้วข้างล่างเป็นหมายเลข7แล้วก็ฝั่งด้านบนขึ้นไปเนี่ยเป็นหมายเลข9ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นถ้ำหมายเลข8 นะอาจจะสับสนบ้างนะครับ
6 8 อันนี้ 7 7 8 9 6 7 8 9
อาจจะสับสนบ้าง ก็มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีพื้นที่ มีแอเรีย ที่สร้างเป็นถ้ำวิหารนะครับถ้ำวิหาร ในนี้ถ้ำวิหารเนี่ยเขาก็จะเน้นโดยภาพรวมเนี่ยเขาก็จะเน้น เป็นการสร้างแล้วสังเกตว่า พระพุทธรูปที่นิยมสร้างที่สุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปปาง แสดงธรรมเห็นไหมครับอาจารย์ แล้วก็พระบาทเนี่ยก็จะประทับอยู่ที่ดอกบัว คือพระบาทของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะวางไว้ที่ดอกบัวจริงๆดอกบัวตรงนี้ถ้ามองลึกเข้าไปก็คือพญานาคที่เล่าให้ก่อนฟังก่อนนั้นเนี่ยคือพญานาคทั้งสองตนคือ นันทะกับอุปนันทะจริงๆเป็นนาคราชหรือว่าเป็นโลกบาดาลที่ได้นำดอกบัวเนี่ยมารองรับพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะดอกบัวเนี่ยถือว่าเป็นดอกไม้ที่แทนสัญลักษณ์ของผู้บริสุทธิ์ครับ เป็น เป็นผู้ที่หมดกิเลสแล้วนะเท่านั้นนะครับปราศจากกิเลสแล้วเท่านั้นถึงจะคู่ควรกับการที่ประทับนั่งอยู่บนบัลลังก์ ดอกบัวหรือว่าประทับพระบาทบนดอกบัวนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราศึกษาดูดีๆเนี่ยพระพุทธเจ้าเราก็เปรียบมนุษย์เป็นเหมือนบัวสี่เหล่าแล้วก็
อืม
บัวที่อยู่ใต้โคลนตมก็เปรียบเสมือนคนที่ยังมีกิเลสอยู่นะครับเมื่อบัวที่รับแสงแล้วบัวที่โผล่พ้นน้ำแล้วก็คือผู้ที่พ้นจากกิเลสแล้วเพราะฉะนั้นน่ะบัวบาน
อืม
นะครับก็บัวบานหรือดอกบัวเนี่ยคือจึงแทนสัญลักษณ์ของผู้ที่ปราศจากกิเลสแล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในนะครับถ้ำนี้มีความพิเศษก็คือแกะสลักเป็น ถ้ำที่มีพระประธานอยู่ด้านในแล้วก็ แกะสลักได้น่าสนใจก็คือทำเป็นที่เดินประทักษิณได้ด้วยคือประทักษิณรอบกุฏิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อวน อืม
จริงๆจริงๆคล้ายๆกับเป็นถ้ำ อุโบสถเหมือนกัน
อืม
นะครับคล้ายๆกับเป็นถ้ำอุโบสถเพราะว่าสามารถที่จะเดินเวียนทักษิณาวัตรได้นะครับแต่จริงๆจริงๆไม่ใช่ถ้ำอุโบสถเพราะถ้าถ้ำอุโบสถเนี่ยต้องสร้างเป็นสถูปเจดียะ
แล้ว อ่าฮะ
แต่ตรงนี้เนี่ยสร้างเป็นกุฏิ
เราลอง
พระคันธกุฏิหรือว่าที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็สามารถเดินเวียนทักษิณาวัตร
ที่พระของพระพุทธเจ้า เดี๋ยวเรา
รอบๆนี้ได้
เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปก็ได้นะ
เดี๋ยว เราลองพาญาติโยมเดินทักษิณาดูนะครับ
อืม โยมอาจจะได้เห็นข้างในด้วยว่าเป็นยังไง อืม
ซึ่งรอบๆนี้ก็จะมีกุฏินะครับมีกุฏิ
ของพระที่พักพระ
ที่อยู่ของพระภิกษุนะครับ
อืม
พอเราเดินเข้ามาด้านในเนี่ยนะครับ สังเกตว่าโดยรอบเนี่ยจะสามารถ เดินวนได้ก็คือตรงนี้เป็นพระประธานนะครับ
อือฮึ
โดยปกติแล้วเนี่ย สังเกตว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพระประธานเนี่ยจะต้องอยู่ด้านในสุดใช่ไหมครับอยู่คือถ้าเป็นถ้ำวิหารเนี่ยกุฏิที่อยู่ด้านในสุดของวิหารเนี่ยครับด้านในสุดของโถงถ้ำเนี่ยนะครับด้านในสุดเนี่ยก็จะเป็นที่ประดิษฐานของ พระประธานแต่ว่าถ้ำนี้ แกะสลักพระประธานอยู่ตรงกลางอยู่ใจกลางของวิหาร แล้วก็มีกุฏิอยู่ล้อมรอบแล้วก็สามารถเดินเวียนบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในลักษณะทักษิณาวัตรได้เดี๋ยวเราพาญาติโยมเดินชมนะครับ นะเมื่อเราเดินมาทางด้าน ซ้ายเนี่ยนะครับ นะเขาเรียกทักษิณาวัตรนะครับ
คือเวียนขวาพระพุทธเจ้า
ทักษิณาวัตรเนี่ยก็เป็นการก็คือเราต้องเข้าฝั่งนี้เพราะว่าเป็นการเวียนขวาการเวียนขวาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ บูชานะครับเหมือนการเวียนเทียนเนี่ยนะครับนะการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่จริงๆแล้วมันเป็นวัฒนธรรมอินเดียโบราณนะครับ เมื่อเขามีความศรัทธานะครับเมื่อมีความศรัทธาใครเนี่ยก็ จะ
จะทำการบูชาโดยการเวียนขวา3รอบนะครับนี่ถือว่าเป็นวิธีการแสดงความ ศรัทธาหรือความรักอย่างสูงสุดนะครับถ้ำนี้เราได้เห็นแบทแมนด้วยนะฮะลองส่องขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับ พญาแบทแมน พญาค้างคาวนะครับ
อยู่ในมุมมืดอยู่ในที่มุมมืด
เห็นไหมครับนี่เป็นครั้งแรกที่เห็น ที่ผมเห็นค้างคาวเยอะขนาดนี้โอ้โหเยอะมากนะครับ โอ้โหค้างคาวเยอะมาก เพราะว่าโดยปกติไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามาที่ถ้ำนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นถ้ำที่ยังอยู่ในกระบวนการขุดเจาะอยู่นะครับยังสร้างไม่แล้วเสร็จยังสร้างไม่เสร็จ แต่อันนี้คือปัญหาใหญ่นะครับของถ้ำนะพระอาจารย์ที่ถามว่าทำไมถ้ำจึงมีการสร้างกรงเหล็กเอาไว้ด้านนอกนี่ขนาดสร้างกรงเหล็กไว้ด้านนอกนะ
อ่าฮะ ก็ยัง
ยังมี
ค้างคาว
ค้างคาวเนี่ยอยู่เต็มถ้ำเลยนะครับ
ค้างคาวแม่ไก่ด้วยค้างคาวใหญ่
ตอนนี้ถ้าเป็นค้างคาวแม่ไก่เนี่ยอาจารย์จะรู้ว่า
อืม
ไก่เกิดมาจากอะไร
<laughs> นี่คือแม่ของไก่ใช่ไหม
<laughs> ค้างคาวเป็นแม่ของไก่ครับ
เออ โอ้นี่ยังมี
องค์นี้ก็เป็น
ยังครบ
พระโพธิสัตว์มหามยุรีสังเกตนะครับ
อืม
สังเกตว่าอันนี้เป็นนกยูง
นกยูง
เป็นโมริยะแล้วก็มีเด็กตั้งใจเรียนหนังสือ
อืม
แต่งานเมื่อกี้เนี่ยจะปราณีตมากกว่าเราสังเกตถ้ำหมายเลข6อ่ะ
อืม
ถ้ำหมายเลข6เนี่ยมีเด็กเรียนหนังสือมีนกยูงเห็นไหมครับแต่ว่านกยูงเนี่ยลำแพน
ใช่
สวยงามประณีตนะแต่อันนี้ยังไม่ได้ลำแพนยังไม่ได้ลำแพน
เนี่ย
ยังไม่ได้ถึงขนาดแบบอาจจะยังแกะต่อไปอีก
อ่า อ่า
อันนี้ยังแกะไม่เสร็จนะเนี่ยลักษณะว่าอาจจะแกะเพิ่มเติมนะครับ
ใช่
องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์มหามยุรีนะครับเป็นพระโพธิสัตว์ที่คอยประทานพร แล้วก็ ช่วยเหลือในเรื่องของ การศึกษาแล้วก็ศิลปวิทยาการนะครับ ก็คือคนที่เรียนหนังสือคนที่ศึกษาเนี่ยเขา
มาขอพร
จะขอพรจากองค์นี้เป็นหลักนะครับ
อืม
ส่วนด้านในนี่ก็จะเป็น พระโพธิสัตว์ทั้งสององค์หลักก็คือพระอวโลกิเตศวรแล้วก็พระโพธิสัตว์ ศรียเมตไตรนะครับด้านในสุดก็จะเป็นพระประธาน ค่อนข้าง แคบนะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่
อืม
นะเป็นกุฏิเล็กๆนะครับเป็นพระคันธกุฎีเล็กๆแต่ว่า งานแกะสลักที่ งดงามนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ด้านหน้าถ้ำ
หน้าถ้ำ หน้าถ้ำ
หมายเลข8นะครับ
ครับจริงๆแล้วก็ทุกถ้ำนั่นแหละ8 7 9แต่ว่าอยู่ในระนาบเดียวกันแต่นี่ชั้นล่างสุด
อ ยู่ด้านหน้าถ้ำหมายเลข 8นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่า
อืม
ก็ไม่ถือว่าเป็นถ้ำหมายเลข8แต่ว่าอยู่ด้านหน้าถ้ำแต่ถามว่าทำไมท่านจึงอยู่ด้านหน้าจริงๆเหมือนเขาแกะสลัก
อืมอยู่ด้านหน้า
ตั้งใจให้เป็นเทวาลัย เทวาลัยก็คือ ที่อยู่ของเทวดาตรงนี้เป็นเทวดา2องค์นะครับ
อืม
เทวดาในอินเดียเนี่ยเขาก็จะเรียกว่ายักษ์สากับยักษ์สี
อืม
คือยักษ์เนี่ยเขาถือว่าเป็นภพภูมิในชั้นจาตุมมหาราชิกาเป็นเทวดาในภาคพื้นแผ่นดินนี่แหละภาคพื้นมนุษย์ที่อยู่กับ มนุษย์นี่แหละครับคอยช่วยเหลือมนุษย์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับทีนี้องค์ทั้งสององค์นี้มีความสำคัญในพุทธศาสนาแบบมหายานและวัชรยานมากเขาจะให้ความสำคัญกับสององค์นี้มากองค์แรกคือ
องค์ผู้ชาย
องค์ที่พุงใหญ่ๆนะครับ
อืม
พุงใหญ่เขาเรียกพุงพุ้ยนะครับพุงพุ้ย
อืม
จริงๆท่านจะถือถุงเงินถุงทองด้วยแล้วก็ถือผลมะนาว
อืม
คนสมัยก่อนเนี่ย ผลไม้ที่เอาไปทำไวน์ทำเหล้าอ่ะ เขาจะใช้มะนาวเพราะฉะนั้น ท้าวชัมพละหรือว่าท้าวปัญจิกะหรือว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมักจะถือ ผลมะนาว
อืม
ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของผลไม้คนรวยที่เอาไปทำเหล้าทำไวน์แล้วก็อาจจะถือ พังพรที่เล่าให้ฟังว่าพังพรเนี่ยเป็นสัตว์ที่เอาชนะงูเพราะงูเนี่ยเป็นผู้เฝ้าสมบัติเป็นผู้รักษาสมบัติ
อืม อืม
บริวารของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะเป็นพังพรเพราะฉะนั้นแล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยฐานจริงๆตรงนี้มันพังไปฐานเนี่ยเขาจะต้องแกะสลักเป็นหม้อเงินหม้อทอง
อืม อืม
เพราะว่าท่านเป็น เทพเจ้าทางด้านความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยเพราะว่าดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดในพื้นแผ่นดินตรงนี้จะมีชื่อใน ฝ่ายฮินดูเนี่ยจะมีชื่อว่าท้าวกุเวน
อืม
ท้าวกุเประนะครับ คือท้าวกุเวนแต่ว่า ในฝ่ายมหายานจะมีชื่อว่าท้าว ชัมบละชัมพละหรือชัมบละหรือท้าวชุมพลหรือว่าท้าวปัญจิกะ แต่ในประเทศไทยเราจะเรียกท้าวเวสสุวรรณว่าท้าวกุเประหรือว่าท้าวชัมบละว่าท้าวเวสสุวรรณหรือไวสรวรรณนะครับ
อืม พระกุเวน ไวยสารวัน
แต่องค์นี้อีกองค์หนึ่งนะครับในพุทธแบบมหายานวัชรยานเนี่ย กำหนดให้ท่านเนี่ย มาเป็นชายาของ
อืม
ท้าวเวสสุวรรณก็คือเป็นศักตินะครับอันนี้มันจะเข้าคติความเชื่อแบบศักติในฝ่ายฮินดูนะครับก็คือเอาองค์ท่านเนี่ยองค์ท่านนี้นะยักษ์สีองค์นี้ชื่อนางยักษ์ฮาริตินะครับ
อืม
มา เป็นชายาของท้าวเวสสุวรรณก็คือเอาความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งการประทานบุตรความงามเนี่ยมาคู่กับความร่ำรวย
อืม
คือมันเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนานะครับอาจารย์
อืม
ความงามความ การมีบุตรความเจริญงอกงามมาคู่กับความร่ำรวยทุกคนก็ปรารถนา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์นี้เนี่ยที่เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับหลาย อาจจะมีบางตอนนะครับที่เล่าให้ที่คุยสนทนาธรรมกับพระอาจารย์นะครับแต่ว่าองค์นี้ชื่อนางยักษ์ฮาริติที่เล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้ นางยักษ์ฮาริติเนี่ยจะเป็นยักษ์ที่ดุร้าย
อืม
เมื่อเช้ามีการจัดรายการ <laughs> เรานางยักษ์เนี่ยเป็นนางยักษ์ที่มีความดุร้าย มีบุตร นะครับมีบุตร500ตนเหลือ
อืม
500ตนแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็เป็นยักษ์ที่มีความดุร้ายจับเด็กกินเป็นอาหารก็วันหนึ่งก็ไปสร้างความเดือดร้อนนะชาวบ้านเขาเดือดร้อนเพราะว่าไปจับลูกชาวบ้านเนี่ยมากินเป็นอาหารสุดท้ายเนี่ย ชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยก็ไปขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับทรงช่วยปราบยักษ์เพราะยักษ์ตนเนี้ยจับลูกชาวบ้านเนี่ยกินเป็นอาหารสุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงฤทธิ์โดยการไปนำบุตรคนสุดท้องนะครับชื่อปริยังกะนะครับของนางยักษ์ฮาริติเนี่ยไปซ่อนไว้ในบาตรของพระพุทธเจ้า
อืม
นะครับแล้วนางยักษ์เนี่ยก็
หาไม่เจอ
หาไม่เจอหาลูกไม่เจอทีนี้ก็ทุกข์นะคน
อืมอืม
ความเป็นแม่เนี่ยยังไงก็ต้องมีความห่วงใยความรักลูกนะครับท้ายที่สุดเนี่ยก็เทวดาทั้งหลายก็แนะนำนางยักษ์ฮาริติเนี่ยให้ไปทูลขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงช่วยพระพุทธเจ้าก็ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระสัพพัญญูนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ทรงเทศสอนนางยักษ์ว่าตนเองเนี่ยแม้จะเป็นยักษ์เนี่ยก็ยังมีความรักในบุตรของตนเองเพราะฉะนั้นชาวบ้านคนที่เขามีบุตรมีลูกเนี่ยเขาก็รัก ในบุตรของเขาเหมือนกันเพราะตนเองเนี่ยไปเบียดเบียนไปฆ่าลูกผู้อื่นนะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้นางยักษ์เนี่ยตั้งมั่นอยู่ในศีลคือไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าหลังจากนั้นนางยักษ์ก็จึงมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์ แห่งการรักเด็กก็คือจะมีถ้ามีนางยักษ์ฮาริติเนี่ยจะต้องมีเด็กอุ้มอยู่ในมือแล้วก็ส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเมื่อรักเด็กแล้วก็จะคอยประทานพรในเรื่องของการให้บุตรคลอดบุตรง่ายนะบางคนก็อยากคลอดบุตรง่ายอยากจะมีบุตร
อืม อืม
ใช่ไหมครับบางคนในสมัยพุทธกาลเนี่ยแม่นางสุชาดาเนี่ยก็ไปขอพรกับรุกขเทวดาไปขอพรกับต้นอัชปรนิโคตนั่นคือขอบุตรใช่ไหมขอบุตรขอสามีเพราะฉะนั้น พระนางฮาริติตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเทวดาในฝ่ายพุทธศาสนาที่มีความสำคัญใครอยากจะขอความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ก็ดูจากพุงนะ จะมีหน้าท้องมีพุงมีสะโพกใหญ่ก็คือการคลอดบุตรง่ายการมีบุตรได้ง่ายความเจริญงอกงามความรุ่งเรืองแล้วก็ ท่านต่อมาเนี่ยท่านก็มาเป็นเทพประจำพุทธศาสนาก็รักเด็ก แล้วก็คอยช่วยเด็กๆแล้วก็คอยประทานบุตรให้กับชนทั้งหลายเพราะมันเป็นความปรารถนาของมนุษย์ในยุคนั้นนะครับอาจารย์คนก็อยากร่ำรวยกับ อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งแล้วก็อยากมีบุตรที่ดี
อืม
อภิชาตบุตรหรืออยากได้บุตรชายนะครับก็จะขอพรกับเทวดาทีนี้ทั้งสององค์มาประกบกันเนี่ยมาคู่กันเนี่ยนะครับ
อืม
พระเมื่อเช้าเนี่ยอธิบายไปในคลิปที่ถ้ำหมายเลข2แล้วนะครับว่าพระ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นทั้งธนปาลเป็นผู้รักษาทรัพย์ก็ประทานทรัพย์ด้วยเป็นผู้ที่เป็นโลกบาลคุ้มครองโลกใบนี้นะครับคุ้มครองมนุษย์นะคอยปกปักรักษาคุ้มครองพุทธสถานเป็นธรรมบาลเป็นผู้รักษาธรรมแล้วก็เป็น จตุโลกบาลนะครับผู้เขาเรียกทวารบาลผู้เฝ้าประตูในทางแดนนิพพานหรือว่าแดนสวรรค์หรือว่าแดนสุขาวดีที่จะเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยกับนางยักษ์ฮาริติเนี่ยที่มาอยู่ด้านหน้าถ้ำแอโรล่าเนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามีความสำคัญในลักษณะว่า หน้าที่ของเทวดาก็คือปกปัก รักษาคุ้มครองพุทธสถาน
อืม ทุก ในเขตนี้ทั้งหมดเลย
และควบคู่กับการประทานพรเพราะฉะนั้นเหมือนเราเข้าวัดอ่ะทุกคน
อืม
เข้าวัดเนี่ย ก็ปรารถนาอยากจะขอพรใช่ไหมครับอยากจะปรารถนาอยากจะขอพรในเรื่องของความร่ำรวยความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์การมีบุตรความสุขภาพดีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยปรารถนานะคือโลกธรรมนะครับ
อืม
สุขสรรเสริญ สุขสรรเสริญยศถาบรรดาศักดิ์นะความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายปรารถนาเพราะฉะนั้น เทวดา แล้วก็ พระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยในฝ่ายพุทธมหายานเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะตอบโจทย์ในเรื่องความปรารถนาของมนุษย์แต่จริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ย ถ้าไม่พึ่งพาเทวดาเนี่ยเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับโดยอาศัยความเพียรโดยอาศัยการสร้างเหตุปัจจัยให้ถึงพร้อมโดยอาศัยการ พึ่งพาตนเองเขาเรียกอัตหิอัตโนนาโถนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับเมื่อเรามี พระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างนะอย่างเช่นพระพุทธเจ้าเนี่ย อาจารย์ ปางชนะมารเห็นไหมฮะปางชนะมารพระเจ้าเนี่ยนั่งบนบัลลังก์แล้วอธิษฐานนะครับอธิษฐานบารมีคือชาวพุทธเราเนี่ยต้องควร
อืม อืม
มีสติในการศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงเป็นแบบอย่างว่า ศาสนาของพระองค์ไม่ได้สอนให้พุทธบริษัทเนี่ยอ้อนวอน ขอพรหรือว่ายอมจำนนต่ออำนาจของเทวดาแต่พระองค์เนี่ย
อืม
สอนว่า ไม่ควรอ้อนวอนแต่ควร อธิษฐานบารมี
ทำความดีตั้งใจแล้วก็ให้เทวดามาหนุนนำมาหนุนมาร่วมอนุโมทนา
ก็ คืออธิษฐานเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยประทับนั่งที่บัลลังก์เนี่ยที่รับยาคาโสธิยพราหมณ์มา8
อืม อืม
กรรมเนี่ย
อืม
ทรงประทับนั่งแล้วเนี่ยทรงอธิษฐานว่าถ้าไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
อืม จะไม่ลุก
จะไม่ลุกจากบัลลังก์นั้นเป็นเด็ดขาดแม้เลือดจะเหือดแห้งเหลือแต่เอ็นเหลือแต่กระดูกพระองค์ก็จะไม่ลุกเป็นเด็ดขาดถ้าไม่ได้ตรัสรู้ในวันนั้น
อืม อืม
อันนี้คือการตั้งเป้าหมาย
อืม
และอธิษฐานว่าจะ เดินทางไปให้ถึงเป้าหมายก็คือด้วยความเพียรด้วยบารมีให้ถึงพร้อมแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณด้วย ศักยภาพของมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้แต่คนส่วนใหญ่อาจจะคนในยุคก่อนนะครับ
อืม อืม เออ
ส่วนใหญ่อาจจะไม่อยากเหนื่อยมากไม่อยากลำบาก
เออ
ก็เลยอยากจะไปทางลัด <laughs> ก็
อ่า
อาศัยว่าขอพรเอาดีกว่าอ้อนวอนเอาดีกว่า
ไปบวงสรวงอ้อนวอน
ง่ายดีครับ
ขอความสำเร็จจงบังเกิด
ง่ายดีแต
อืม่
มันก็ มีความคิดขึ้นมาในใจนะครับพระอาจารย์ว่าถ้า
อืม
เทวดาเนี่ยสามารถอ้อนวอนขอทุกสิ่งทุกอย่างได้เนี่ย
อืม
ผมว่ามีความคิดนะคิดคือว่า คิดไปเองว่า ถ้าไม่งั้นเนี่ยคนอินเดียเนี่ยไม่น่าจะมีคนยากคนจนนะเป็น700ล้านเป็นพันล้านคนเนี่ยเขายังลำบากยังยากจนอยู่คนรวยเนี่ยก็มีแค่ไม่ถึง
อ่า
20-30% ที่เหลือเนี่ย สัก 70% ในอินเดียเนี่ยเป็นคนจนถ้าเทพเทวดาไม่อันนี้ไม่ได้ปรามาสเทวดานะแต่ว่า
อืม
พูดถึงว่าถ้าเทวดาสามารถดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างได้จริงเนี่ย
อืม
ก็คงไม่มีคนยากคนจนในโลกใบนี้
มีคำสอนในพุทธศาสนาบอกว่าเทวดาแม้จะมีฤทธิ์มากทำได้หลายสิ่งอย่างก็ตามแต่จะไม่สามารถต้านทานมนุษย์ที่มีความเพียร ที่เป็นเรียกว่าสร้างบารมีให้กำลังจะนำไปสู่ความสำเร็จได้
คือบารมีเนี่ยมากกว่าเทวดา
ใช่มีแต่พอเทวดามาแล้วก็เลยจำนนแล้วก็เลยยอมอนุโมทนาด้วยแล้วก็คอยปกป้อง
เขาเรียกว่า มีบาร
คุ้มครอง
มีมากกว่าเทวดาเพราะว่า
อืม เรียกว่าไปกั้นไม่ได้เลยอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็เชื่อว่าคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยเราไม่ได้เชื่อว่า พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกนะหรือว่าพระเจ้า เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของผู้คนแต่ในพุทธศาสนาเราเชื่อเรื่องกรรมเพราะฉะนั้นเทวดาจะมีฤทธิ์อิทธิ
อืม อืม การกระทำอืม
ฤทธิ์มากมายขนาดไหนแต่ก็คงจะไม่สามารถไปล่วงกรรมของแต่ละบุคคลได้
ใช่ มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นพวกพ้อง มีกรรมเป็นแดนเกิด ใครทำกรรมใดไว้ก็ได้รับผลของกรรมนั้น คือการกระทำและเจตนานั่นเอง
ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยก็ควรจะสร้างเหตุ
เจริญพร
นะสร้างเหตุให้ถึงพร้อมนะครับปรารถนาสิ่งใดเนี่ยเราก็อธิษฐานบารมีนะแล้วก็ใช้ความเพียร นะ
มุ่งหน้า
มุ่งหน้าปฏิบัติตั้งใจ
ลงกระทำลงมือภาคปฏิบัติ
ให้ถึงเป้าหมายความสำเร็จ
อืม ใช่ก็คือการภาวนานั่นเอง
นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปชมถ้ำ
ต่อไป
ต่อไปก็คือตอนนี้อยู่หน้าหมายเลข8 เลข9 แล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นถ้ำที่สำคัญที่สุดเนี่ย
หมายเลข 8เลข 9แล้ว หมายเลข 10
ก็ยกให้ถ้ำหมายเลข10เพราะว่าเป็นถ้ำเจติยะหรือว่าถ้ำพระอุโบสถถือว่าเป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในหมู่ถ้ำ
อืม ที่สุด ของ
พุทธของแอโลล่าครับ
อ่าเจริญ